สวัสดีค่ะ Hello everybody วันนี้นะคะเป็นเคล็ดลับนะคะ คนไหนที่อยากให้ชีวิตขาขึ้นเขาเรียกว่าชีวิตเด้งขึ้น ชีวิตดีขึ้น ชีวิตปังขึ้น ให้มายืนกระโดดบนก้อนหินนะคะ สูงเลยหัวเข่า สูงเลยเอวมาหน่อยหนึ่งจะดีมาก เพราะว่าอะไรรู้ไหมหินเป็นพลังงานที่มีความทนทานแข็งแรง แล้วก็ หินนี้ คล้ายๆอัญมณีนะคะที่ ที่ความมั่นคงคล้ายๆ เขาเขาเรียกว่านะคะ ถ้าอยากให้มีชีวิตขาขึ้นจงยืนหันหน้าออก ไปทางทิศตะวันออกแล้วก็ให้อธิษฐานขอให้ชีวิตเด้งขึ้น แต่มีแต่ด้วยค่ะต้อง ข้างขึ้นค่ะ ทุกคนรู้ดีว่าข้างขึ้นข้างแรมเป็นอย่างไร ข้างขึ้นสามค่ำเก้าค่ำ สิบสามค่ำสิบห้าค่ำได้หมดเลย ที่สำคัญให้อธิษฐานขอให้ชีวิตดีขึ้นเด้งขึ้น ประสบความสำเร็จขายของปังขึ้น อ่ะจะอยากที่จะประสบความสำเร็จเรื่องไหนล่ะก็ พูดตะโกนก็ได้อธิษฐานก็ได้จะดีมากก็บอกก็ดีและก็ดีมากๆนะคะ รับรองเฮงๆแน่นอนค่ะ รับรองเฮงๆแน่นอนค่ะ ใครที่อยากมีชีวิตดีขึ้น นะคะ ให้ไปยืนบนก้อนหิน นะคะ รับรองชีวิตปังแล้วก็ มีชื่อเสียงโด่งดังได้ ทุกครั้ง การอธิษฐานนะคะจะต้องอธิษฐานทีละเรื่องทีละครั้งนะคะ กระโดดไม่เกินสามครั้งโอเคไหมคะ โอเคไหมคะสำหรับ คนที่อยากมีสิ่งดีๆเข้ารู้แล้วว่าเคล็ดแบบนี้มันดีอย่างไร อย่ารอช้าน้ำขึ้นในรีบตักเพราะฉะนั้นข้างขึ้นเท่านั้นค่ะ แล้วเฮงเฮงปังปังขอให้โชคดีตลอดไปตลอดกาลนะคะ